Do you want to know? Well, I'm thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายตินวุฒิบุตรลบนะครับ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สาขาธุรกิจการเกษตรชั้นปีที่ 3 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาติดตามผลโครงการยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับนี่เราก็มาติดตามโครงการการจัดการ ดินและน้ำนะครับ และพัฒนากลุ่มเกษตรกรอย่างปลอดภัย สู่เกษตรอินทรีย์ด้วยเทคโนโลยีนะครับ ที่เหมาะสมกับท้องถิ่น ตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2564 แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายคมสันโคสิทาหมอดินอาสา แล้วก็ประมงอาสาประจำตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 145 หมู่ 13 ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มครับพี่มยุรีอยู่ ตำบลบ้านเหล่าครับ แล้วก็ตัวนี้พี่สำลีครับ อยู่ตำบลสุมเส้าเหมือนกันครับ เป็นสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการผักกาดมุ้งของทางราชภัฏครับ
ครับในโครงการนี้คุณพี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
เป็นการปลูกพืชในโรงเรียนครับ มีการปลูกเมลอนในโรงเรียน แล้วก็มีการทำอาหารปลาทำสารชีวพันธุ์แล้วก็ทำ บรรจุภัณฑ์การออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็การตลาด แล้วก็สุดท้ายก็มีการโรงเรียนแปรรูปผลผลิต เป็นโรงเรียนแปรรูปอาหารปลอดภัยครับ โรงอย.
ครับการจะทำโครงการนี้ครับ แล้วก็มีผลอย่างไรบ้างครับ
มีการปลูกพืชในโรงเรียนครับเป็น พืชมูลค่าสูงการปลูกเมลอนครับ แล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายในโรงเรียน ในการปลูกครับ แล้วก็เพิ่ม ในพื้นที่ขนาด5 คูณ 10สามารถสร้างรายได้ให้เราเป็นที่น่าภูมิใจครับ แล้วรอบต่อ แต่ละรอบ มีรายได้จากการขายผลผลิตเนี่ยรอบละประมาณ 10,000 บาทครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5-6 พันครับ ในระยะเวลาที่3 เดือนสามารถเก็บผลผลิตได้รอบหนึ่งครับ แล้วปีหนึ่งสามารถทำได้3 รอบครับ มันก็จะเป็นการเพิ่ม รายได้ให้แก่ครอบครัวครับผมทำให้ ครอบครัวของเรานี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะแล้วก็การปลูกพืชในโรงเรียนสามารถลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้ ยาฆ่าแมลงสารชีวพันธุ์แล้วก็สามารถใช้นวัตกรรมมาใช้ในโรงเรียนได้ด้วยครับ เป็นการลดเวลาครับ ในการดูแลครับผม
โอ้ครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรด้วยใช่ไหมครับก็อันนี้อินทรีย์หมดเลยใช่ไหมครับ
เป็นพืชปลอดภัยครับ
อ๋อครับก็
สุดท้ายก็ขอขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับผมที่มีโครงการดีๆมาให้แก่กลุ่มเกษตรกรครับผมแล้วก็ท่านองคมนตรีครับผมที่มีความ อนุเคราะห์มอบโครงการดีๆให้แก่กลุ่มเกษตรกรด้วยครับผมแล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งครับผม รัชกาลในหลวงของเรารัชกาลที่10ครับผมที่ มีโครงการ ดีๆมาให้กลุ่มเกษตรกร ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
นี่นะครับก็ขอขอบคุณคุณพี่แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับการปลูก พืชในโรงเรือนครับทั้งนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Do you want to